ดีครับผม อ่าบูมมูสุกรไม่ปั้นครับผม อ่าเล่แต่ครับผมลานตากมูลสุกรไม่ปั้น เต็มเม็ดละลาวครับผมเลยครับ อ่ามูลสุกรแม่พันธุ์อ่าผลิตได้ทั้งปีครับผมไม่ต้องกลัวว่ามูลสุกรแม่พันธุ์จะหมดครับผม อย่าลืมครับผมอย่าลืม จะโตหรือจะถักเช็ดก็ได้ครับผม เลยครับ อ่าอาทิตย์หนึ่งผลิตได้ห้าสิบตอบครับผมสอบหนึ่งนักประมาณ ยี่สิบถึงสิบห้ากิโลครับผม เลยครับเลยครับ อ่ามูลสุกรแม่พันธุ์มีทั้งปีครับผมไม่ต้องกลัวว่า มูลสุกรจะเม็ดครับผม จัดส่งกันทุกอาทิตย์ติดต่อจองคิวกันได้ครับผมจะโตหรือจะเช็ดก็ได้ครับผม เลยครับ จัดเต็มคาราเบลไปเลย จะอยู่ไกลจะอยู่ไกล ส่งกันได้กับผมจะเอาไปใส่ปักใส่ส่วน ผลไม้ใส่ส่วนปาล์มใส่ส่วนส่วนเปล่าใส่ส่วนกวาลังยิมจูอะไรแบบนี้ครับผม ได้ทั้งนั้นมีประโยชน์ครับไม่ใส่ตัวได้กล้วยนะครับผมขอบคุณครับ